สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่แชนแนลนะคะ วันนี้แม่ต่ายของเราอาบน้ำจะไปหาผู้บ่าวนะคะ ไปเลาะผู้บ่าวก่อนค่ะ เราจะเอาไปเล่นด้วยกันนะคะ ให้เขาชิน ได้ดมกลิ่นได้สัมผัสกันดูก่อนนะคะ เมื่อวานก็ไปนะคะ โอ้ นอนแล้ว นอนแล้ว นอนให้พ่ออาบน้ำแล้ว ทางนี้อาบเสร็จแล้วนะคะ ตัวดำปึ๊ดเลย เล่นดินแล้ว แดงจึ่งขึ่ง อยู่เฝ้าบ้านเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าฮ้องหาแม่เด้อ แม่สิไปหาผู้บ่าวก่อน ยินบ่ เฝ้าบ้าน รอแม่ต่ายอยู่นี่แหละ แม่ต่ายสิไปหาผู้บ่าว ไปคุยบ่าวก่อน เมื่อวานนะคะ แม่ไม่อยู่นะคะ เรียกหาแม่ใหญ่เลย พี่ปีของเรา เด็กแง่ติดแม่ เบิ่งท่ายืน ยืนจอบฟัง ยืนจอบฟัง หนูไปด้วย หนูไปด้วย หนูอยากไป หนูอยากไป โอ้ อาบได้ครึ่งแล้ว ลุกแล้ว ต้องนอนนะคะ นอน ให้นอนให้อาบนะคะ ไม่งั้นอาบไม่ถึง ถูบ่ถึงค่ะ สูงเกิน พ่อเตี้ยลูกสูง ไปแล้ว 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 จะไปหาผู้บ่าวแล้วนะคะ รีบเดินมากเลย เดินอย่างเร็วเลย รถลงค้อยไปแล้ว โอ้ ลงมอไปแล้วนะคะ ไปแล้ว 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 แบบไม่ต้องได้ขับนะคะ นี่ ปล่อยไปเลย <laughs> แม่ต่ายเราก็เช่นกันนะคะ ลงหม้อ ลงหม้อ ลงค้อย วิววิววิว เดินเร็วมากค่ะ เดินเร็วมาก อีจ๋อ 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 อือหือ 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 เร็วมากเลย เอาละ ใกล้สิฮอดบ้านผู้บ่าวแล้ว ใกล้แล้ว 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 เดี๋ยวก็ถึงบ้านผู้บ่าวแล้ว อ๋อ แม่ต่ายบอกว่ามันจะค่ำแล้วค่ะ หนูต้องรีบ รีบค่ะ รีบ เดี๋ยวมันจะบ่เห็นหุงเดินกลับบ้านเพิ่นว่า รีบมากค่ะ รีบมาก โอ้โห โอ้โห เดินจ้ำเอา จ้ำเอาเลย เออ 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 ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว ถึงแล้ว ถึงผู้บ่าวแล้ว มาผู้บ่าว เออ ผู้บ่าวทางดังใส่ไหม <laughs> ผู้บ่าวก็คิดฮอด โอ้ย องครักษ์กับพ่อองครักษ์เว้ย ไปไสกะตะย่างนำไปนำกัน พุ้นอะ พุ้นอะ ทักทายกัน ผู้บ่าวกับผู้สาว ผู้สาวนี่เสียงดีคักว่ะ พุ้น พุ้น เสียงเพิ่นนี่ เบ้ย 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 เบิ่ง เบิ่งเพิ่นขยับ ขยับ ขยับข้างใส่ <laughs> ขยับข้างเข้าหาผู้บ่าว เอ้ย ผู้บ่าวบ่คุย ผู้สาวคุยเอาเองค่ะ ผู้สาวจีบหนุ่มนะคะ ผู้สาวจีบหนุ่ม ไม่ใช่หนุ่มจีบสาวนะ สาวจีบหนุ่ม เราเอามาให้คุ้นเคยกันนะคะ คุ้นเคยกันไว้ก่อน โอ้ พ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยม สุดยอด สุดยอด เพิ่นมักผู้สาวติเนาะ เบิ่งเพิ่น ขาที่ห้าเพิ่นออก ฮะ ห่วย ได้กินบักนัดจังใด๋บ่ได้สนใจผู้บ่าวบัดนี้ พุ้นอะ ตีมือตับตับ ดีใจค่ะ ได้มาหาผู้บ่าว ให้ยืนใกล้กันจักหน่อย พอมีแฮงค่ะ พุ้น เออ ผู้บ่าวสิบายแล้ว ผู้บ่าวสิบายแล้ว ผู้บ่าวซูนชิง ผู้บ่าวซูนชิง พุ้น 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 ดีใจ ดีใจ พุ้น พุ้นอะ เออ สาวลูกหนึ่ง หาวคัก ลักกี้ ออกมาทำไมอะ
เรียบร้อย ได้วะ โอ้ โอ้ ตาย ตาย
โอ้ มาบ้านผู้บ่าวนะคะ ได้กินสับปะรดแซ่บหลาย ปัดแก้มแดงเลยเนี่ย แก้มแดงเหมือนกันกับลูกสาวเลย ปัดแก้มแดงด้วย ตัวดำปึ๊ดเลยนะคะ เอาหันซ้ายหันขวา เออ หัน เอาไปเบิ่ง ผู้บ่าวไปทางใด ผู้บ่าวพุ้น ผู้บ่าวกินนั่นสับปะรดอยู่พุ้น เบ้ย ท่ายืนกินสับปะรดเนี่ย แม่ต่ายเราจะใหญ่กว่าตัวผู้นะคะนี่ ตัวใหญ่มาก อ้วนกลมปลอกเลย วัดอะ <laughs> ตีมือหล่อผู้บ่าว <laughs> เออ เนี่ย คือดังดีแท้ ตีตับตับบัดหนึ่ง
เอาลงมือเคาะดิน
ผู้บ่าวกวักแล้ว ผู้บ่าวกวักแล้ว บ่าวบอกขยับมานี่หน่อยครับ ขยับมานี่หน่อยครับ เบ้ย ท่ายืนกินเขาแม่ผู้บ่าวก็ได้ โอ้ย แซ่บไผแซ่บมันอยู่เนาะ บัดนี้เนาะ เฮ้ย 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 ผู้บ่าวเพิ่น บำรุงไว้ค่ะ บำรุงไว้ เดี๋ยวรอให้อันผู้บ่าวปึ้งปังคึกคักก่อน ตอนนี้เรามาเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะคะ เราพาแม่ต่ายมาให้คุ้นเคย ให้สนิท ให้ดมกลิ่นเบิ่งก่อน เออ ดมเบิ่ง ดมเบิ่ง ให้ความเคยชินไว้ก่อน เออ ดมเบิ่ง ดมเบิ่ง พวดอะ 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 ดีใจ ผู้บ่าวบายคิง ซูนคิงก็ดีใจ หาเด้อ หาเด้ง สาวแม่ลูกอ่อน เฮ้ย เฮ้ยอะ พูดอะ เราจับมือกันติ จับมือกันติ อ่ะ จับมือหน่อยค่ะ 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 แม่ต่ายเฮาหน้าด่างเลยค่ะนี่ หน้าด่างคือกันกับผู้บ่าวโชคเลย แต่ว่าไม่ด่างมากนะคะนี่ ด่างไม่มาก ก็เห็นต่างตกกะเลยนะ เขากำลังสิยืดห่างเนาะ เขากำลังสิเป็นบ่าวเต็มที่ กำลังสิสูง แต่กี้เนาะ คอตันจือลือ แม่น ซุมื้อนี้เริ่มจะสูงแน่แล้ว คอเริ่มบ่จั่นแล้ว แต่กี้นี่คอเพิ่นจั่นคัก ปานน้องมิ่งเลยแหล้ว แนมเบิ่งคักๆ หน้าก็คือกันเตอละเนาะ <laughs> หน้ามิ่งกับหน้าพ่อก็คล้ายๆ กันตั๊วล่ะ ก่อนบายขาเขา เออ โอ้ย จั๊กจี้ จั๊กจี้ แม่ต่ายว่า โอ้ย จับบ่ถืกหม่องก็จั๊กจี้ เออ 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 เพิ่น เออ เพิ่น หมายไว้ หมายไว้ นี่ล่ะผู้สาวต่อไปเด้อนี่ โชค ผู้สาวคนต่อไปเด้อนี่ ให้มันหมาน มันหมาน ปีๆ สิได้มีน้องไวๆ เอ้ย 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 จับมือกันแล้ว จับมือกันแล้ว เออ เกิด มีชำเลืองตาอีกนะ ผู้สาวเพิ่นน่ะ มาทำไม มาทำไม ว่าซั่น เออ <laughs> ไปจับขาเขาก็จั๊กจี้ตั๊ว ไปจับยังขาเขา เออ
มาแล้วแล้ว ตัวมันอันนี้ไง จะได้หรอ มันบ่ขึ้นคือเก่าเว้ย เพื่อนปลูกใหม่ เมื่อย ก็เลยว่า ปีนี้เอาตรงนี้แล้ววะ เมื่อยไง ปลูกแต่หญ้าอะไรก็เมื่อย ปลูกทุกปีทุกปีเอาโลด หญ้าก็ได้ จักแล้งจักบ่แล้งก็บ่ฮู้กันเลย
ไต่ถอย เริ่มถอยหลังไปแล้ว ถอยหลังไปแล้ว ไต่ขยับถอยไปหาเรื่อยค่ะ ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว วันนี้บ่แม่นลูกสาวเพิ่นฮ้องหาแม่ละติ เมื่อวานฮ้องว่าซั่นหาแม่ ไปกลับบ้านกันปะ เดี๋ยววันหน้ามาเล่นใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ นะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ เสียงดังๆ เออ